อยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ปาระเบิดนะอันนี้ก็ ตัดคลิปหาห้องแล้วกันนะครับผมโอเคป่ะ โอเคฮะด่านเดิมครับ ห้องเดิมครับสรุป ห้องอื่นแม่งคนไม่ยอมกดกัน ไม่ค่อยแม่นด้วยสินะ โอ้กระสุนเหลือ4นัดแล้วอะไรเนี่ยทำไมหมดในวันนี้ เฮ้ยกระตุกแหลกครับแหลกครับแหลกครับ P90 ชิบหายแม่งน่ากลัว P90 แข็งเลย โอ้โหเน็ตแหลก ไปยิงโดนแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย กระสุนเหลือ4นัดแล้วโอ้ไม่ก็โอ้กระตุก เกมกระตุกอ๋อฮะฮะ โอ้เกมกระตุกโอ้เกิดอะไรขึ้น ตายเลย <laughs> ทีนี้เล่นไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นจริงๆก็เลยมาหัดเล่นเนี่ยเผื่อว่าถ้าเกิดเล่นปืนนี้โหดก็จะไล่รีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะ หรือไม่ก็อาจจะเล่นเป็นปืนหลักของผมเลยก็ได้ถ้าเกิดโหดอ่ะ เฮ้ยมันทุกคนมันดูแบบกระตุกกระตุกอะ น่ะเน็ตทุกคนเน็ตผมแม่งเกิดอะไรขึ้น What the fuck? ยิงเป็นด้วยนะ sniper นะ ต้องเล็งมันคอครับเวลายิงไปถึงจุดนิ่งแล้วก็ต้องเล็งประมาณคอนะฮะ นัดแรกก็ นี่นัดแรกก็เล็ง นัดแรกสำคัญสุดเหมือนอักเลยจริงๆแล้ว อุ้ยหมวกหลุดไอ้เหี้ย หายวะเฮ้ย โอ้โห เยอะ <laughs> โอ้ปืนเป็นปืนที่ ไม่รู้สิ ยิงไม่ค่อยโดน <laughs> จะบอกว่าเล่นง่ายก็ไม่ได้นะฮะจะบอกว่าเล่นยากก็ไม่ได้เพราะว่ากูยิงไม่ค่อยโดนเองนะ มันเหมือนแบบทำไมมันยิงแบบไม่ค่อยโดนวะที่บางทีผมว่าผมยิงโดนแล้วนะ เฮ้ยเนี่ยยิงไม่โดนเลยตายห่า เออ เนี่ยกระสุนหมดเพราะอย่างนี้แหละ ใช้เปลืองมากยิงไม่โดนเลย ยิงคนหนึ่งแม็กว่ะเมื่อกี้ ตายแล้ว กดทีละนัดฮะปืนนี้แม่นยำมากถ้าเกิดเป็นเลเซอร์ตอนซูมแล้วกดทีละนัดปืนนี้จะแม่นยำมากนะ คือนัดแรกของปืนเนี่ยมันจะแม่นยำมากเว้ยตรงเลเซอร์ แต่นัดอื่นๆจะไม่แม่นเลย นัดแรกนัดที่สองอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างแม่นนะนัดแรกนัดที่สองเนี่ย1 2 ผมไม่ได้เปิดรอยกระสุนเนี่ย ไม่เปิดเอฟเฟกต์พื้นที่ไว้นะไม่เห็นรอยกระสุน เฮ้ยโอ้โห โอ้โหทีเดียวกี่คนเนี่ย มายาลาปาน ทำไมเอาชื่อสองคนมารวมกันวะ สุดน้อยนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ความเกรียนนะความเกรียนครับโอ้โห วิ่งเข้าไปในฐานมันแล้วจังหวะนี้ วิ่งเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหทิศทางอะโอ้โหสี่ทิศโอ้โหจังหวะนี้ลงมาโอ้โห โอ้โหโอ้โหปี94บ้า ว้าปี94 ปี90โอ้ โอ้ตาย โคตรเกรียนอะ เล่นโคตรเกรียนเลยผม เมื่อกี้เหมือนได้อยู่ในเกมเลย โอ้โหไม่ทันอะไร รู้แล้วว่าโดนระเบิดแต่ว่าขอยิงสักหัวผมแม่งไม่ทันจริงๆเมื่อกี้ โดนลุมนะโดนลุมสกรรมระยำบอตรงนู้น5 คนลุมคนเดียว อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ทัน อุ้ย ก้มหัวไม่ทันโอ้ผมไก่มากเอาตรงๆ <laughs> เล่นอย่างนี้ผมไก่จังเลยปืนนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ดีนะฮะเล่นอย่างนี้ปืนนี้ก็ดีนะ เฮ้ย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 ครับ แต่ว่าผมว่าปืนนี้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะไม่ต้องใช้ฉายาด้วย แค่เก็บตังค์ก็ได้สัก 80,000 80,000 <laughs> นะเก็บง่ายๆเก็บไปไม่ต้องซื้อเองไม่ต้องซื้อหานะ 80,000 เก็บไปฮะ เดี๋ยวก็ได้ครับปืนนี้ ตังค์ใน PB เดี๋ยวนี้เก็บง่ายแล้วครับ มันมีพวกคูณแล้วพวกนี้มาเก็บง่ายขึ้นละ นะ มีการเล็งกูด้วยนะชิบหาย เฮ้ยมันยิงหลายตัวรวดเหรอ ยิงไม่โดนสักตัวเลย อะไรมันจะยากขนาดนี้วะ ไม่ทัน เฮ้ย ก็ดีนะฮะ คิวอย่างนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้จบเพียงนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ